สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ หลับตาหยิบไพ่ อัศวินเหรียญ เด็กถือดาบ และสิบดาบ สิ่งที่ต้องบอกต้องเตือนกันในสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์ พูดสั้นๆคำเดียวว่า อย่าดื้อรั้น อย่าดื้อ อย่ารั้น อย่าดันทุรัง อย่าฝืน มันจะเจ็บตัวนะคะ เดี๋ยวหาว่าแม่ไม่เตือนนะคะ เด็กถือดาบเป็นความที่เราอยากเอาชนะ มีความดื้อรั้นทิฐิอคติอีโก้ ทิฐิมานะค่อนข้างแรง แล้วเป็นทิฐิที่มันเป็นด้านลบ ไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับตัวเรา ไม่มั่นใจ อย่าทำ ไม่ไหว อย่าฝืน จำไว้แค่นี้ สิบดาบ สิบดาบหมายถึงความผิดพลาด ซึ่งถ้าเอาแบบนี้อาจารย์พูดตรงๆนะ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากคนอื่นทำนะ เพราะว่าเด็กถือดาบคือความดื้อรั้น แล้วไพ่ใบนี้เกิดความผิดพลาด รับผิดชอบเองนะ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ เธอก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำให้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าไพ่สิบดาบมันคือการถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง มักจะถูกคนอื่นกระทำไง ไพ่แบบเนี้ย สร้างศัตรูอย่างเงี้ยก็ได้ ไพ่ใบเนี้ย เถียงผู้ใหญ่ ดื้อ อวดดี เถียงผู้ใหญ่ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ทำอะไรกรุณารอบคอบนะคะ แล้วที่บอกว่าอะไรไม่ไหวอย่าฝืนนะ ก็คือเรารับผิดชอบไม่ไหวหรอก ไม่เอาไม่ทำ หรือไม่มั่นใจเลย แต่อวดดีก็ไม่เอาไม่ทำนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ อัศวินเหรียญมันคือความชัวร์ มันคือความชัดเจน ประเมินสถานการณ์ก่อนดูก่อนรอก่อนคิดก่อนวางแผนก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นจะได้ออกจากงานปุบปับฉับพลันนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ มันจะล้มไม่เป็นท่า เอาเท่านี้ก่อน พอแค่นี้ก่อน ไม่ต้องขยาย ไม่ต้องเล่นใหญ่ เอาแบบเด็กๆ เอาแบบเล็กๆ แล้วลูกน้องบริวารอย่าไปไว้ใจใครเยอะ คนวันเสาร์อะให้ถือคติ คบเด็กสร้างบ้าน วงเล็บจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน แล้วช่วงนี้อย่าไว้ใจใครเยอะ <coughs> อาจารย์ขอพูดไปถึงเรื่องเงินเรื่องทองเลยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกโกงเงินก็ได้ ใครเป็นเจ้าของร้าน ใครเป็นเจ้าของกิจการ ก็ต้องดูแลลูกน้องบริวารดีๆ ดูแลในที่นี้ไม่ได้ว่าให้หมายถึงว่าต้องไปจับผิดจับอะไรอย่างนั้นนะ แต่เราก็ต้องมีระบบตรวจสอบที่รอบคอบด้วยนะจ๊ะ มันจะลักเงินนะคะ มันจะยักยอกทรัพย์นะคะ มันจะโกงเงินนะคะ หรือแม้แต่ธุรกิจธุรกรรมทำสัญญาในช่วงนี้ ถ้าอ่านแล้วเอ๊ะ ถ้าอ่านแล้วไม่แน่ใจไม่มั่นใจอย่าเซ็นนะคะ เรื่องบางเรื่องวางแผนหน่อยก็ดี แต่สิ่งที่หวังตั้งใจไว้ข่าวดีเรื่องเงินมานะ สิ่งที่หวังตั้งใจสิ่งที่รอคอยข่าวดีเรื่องเงินมานะ บางคนได้ทุกขลาภ ทุกขลาภในที่นี้หมายถึงได้เงินมรดกจากความเป็นความตาย มีคนตายให้มรดก รถยานพาหนะ สีดำ ถ้าเสียต้องซ่อมก็อาจจะให้โชคให้ลาภเล่นเลขทะเบียนรถได้ แต่ช่วงนี้มันจะมีเรื่องของการไปเกี่ยวพันกับเด็ก นะ เกี่ยวพันกับความเป็นความตาย ฝันเห็นคนตายอย่างเงี้ย เด็กก็จะแบบว่า คือถ้าเป็นความเป็นความตายก็คือเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชคให้ลาภ ถ้าเป็นเด็กก็คือให้เด็กจับหวยจับลอตเตอรี่ให้ ถ้าเป็นรถสีดำก็ดูเลขทะเบียนรถนะคะ แต่เรื่องเงินน่ะจริงๆอาจารย์จะต้องเตือนต้องระวังอย่าให้ใครยืมตังค์ด้วย แล้วแม้แต่ความประมาทของตัวเองอ่ะของมีค่าตกหล่นสูญหายก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นทำบุญแผ่เมตตา ใครนับถือกุมาร ใครเลี้ยงกุมารก็เลี้ยงดีๆนะจ๊ะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลย คนมีความรักอย่าเพิ่งรีบร้อนมีลูกมีบุตร เพราะมันมีโอกาสแท้งลูกแท้งบุตร สุขภาพร่างกายไม่ไหวไม่พร้อม อย่าเพิ่งตั้งท้องตั้งครรภ์ อีกอันหนึ่งไม่ได้ว่าห้ามตั้งท้องตั้งครรภ์อย่างเดียว เพราะว่ากลัวแท้งนะ แต่อาจารย์มองเห็นความสัมพันธ์ถ้ามันยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์นะคะ อย่ารีบร้อน สิบดาบหมายถึงแฟนมีเคราะห์เจ็บหนักป่วยหนัก อย่างที่สองหมายถึงการทะเลาะกันเถียงกันด้วยทัศนคติอีโก้บางอย่างความคิดเห็นไม่ตรงกัน อย่างที่สามหมายถึงการนอกใจ อันนี้ต้องเตือนไว้ตรงๆนะคะ เพราะว่าถ้าจะเอาตามความหมายไพ่แบบนี้บางคู่มีโอกาสจบ สำหรับคนโสดไม่โอเคไม่รีบ อยู่คนเดียวสบายใจ ไม่มีใครบังคับว่าจะต้องมีแฟนวันนี้พรุ่งนี้นะคะนะคะ ไพ่ไม่ค่อยสวย อาจารย์เตือนเป็นสตินะ ให้รู้จักระวัง ไม่ได้เตือนให้กลัว เตือนเพื่อให้มีสติ สิ่งที่จะช่วยได้นะ ศัตรูหมู่มารสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สัญลักษณ์ของไพ่งูกินหางหรือความหมายของนาคบาศมันคือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้เพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวาร ให้มันรักกันให้มันสามัคคีกันให้มันรักใคร่กลมเกลียวกัน แล้วอันเนี้ยหมายถึงการเงินด้วยนะ ใครเก็บเงินไม่อยู่อย่างเงี้ยมีดวงเสียตังค์เนี่ยมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย พกใส่กระเป๋าตังค์ไว้ก็ดี เสริมเรื่องเคราะห์ เสริมเรื่องเคราะห์เหมือนเหมือนเหมือนป้องกันสิ่งไม่ดีเหมือนป้องกันคุณไสยไพ่แบบเนี้ยน่ากลัวนะ ใครอยากได้แคปหน้าจอไว้เลยอาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะคะ มันเป็นช่วงเจ็ดวันสั้นๆ ไม่ได้ขู่ให้กลัว แต่เจ็ดวันนี้อยากให้มีสติอ่ะแคปหน้าจอค่ะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง แถมธูปมงคลให้ด้วยนะจ๊ะ แคปหน้าจอแล้วทักมา แก อย่ามาดูถูกธูปมงคลฉันนะยะ เพราะว่าล่าสุดฉันแถมไปเนี่ย ฉันแถมไปแล้วมีลูกค้าทักมาบอกอาจารย์ผมถูกหวย ผมขอบูชาเพิ่มอีก ยี่สิบ แท่ง เอาเฉพาะธูปอย่างเดียว แล้วหลายคนที่เป็นแบบนี้ บางคนดวงมันจะถูกหวยเนาะแก เอาเลขพัสดุที่ฉันส่งให้อะไปซื้อหวย เออ ถูกเนาะ ช่วงนี้บริจาคเลือดบริจาคโลหิตบริจาคโลงศพนะ เป็นการเสริมดวงแล้วช่วงนี้ดูแลสุขภาพดีๆ เหนื่อยก็พัก ย้ำว่าไม่ไหวอย่าฝืน ถ้าไม่อยากเจ็บหนักป่วยหนัก แผ่เมตตาบ่อยๆ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งศูนย์ นะคะ พิมพ์สาธุ หนึ่งศูนย์ เป็นกำลังใจให้ อยากเช็คดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์กดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปได้บุญนะคะ สวัสดีค่ะ